เพราะสิ่งที่มุ่งหวังคือพระพุทธศาสนาจะงอกงามอยู่ในใจของเยาวชน งานบุญครั้งนี้จึงถือเป็นโอกาสครั้งยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นได้ยากยิ่ง ที่เปิดโอกาสให้เหล่าเยาวชนได้ใกล้ชิดพระพุทธศาสนา ได้ต้อนรับพุทธบุตรนับพันที่ตั้งใจเดินธุดงค์ถวายเป็นพุทธบูชา และสถาปนาเส้นทางมหาปูชนียาจารย์
ผมปลื้มใจมากที่ได้มาต้อนรับพระพุทธศาสนา ของไทย ดีใจมากเลยผมมาครั้งที่2แล้ว ผมอยากมาเรื่อยๆปลื้มใจมากครับที่ได้มา ขอขอบคุณวัดพระธรรมกายที่ สรรสร้างงานนี้ขึ้นมา ให้พวกผมเหล่านี้ ได้มาทำบุญ ผมอยากบวชเป็นเณรอีกครั้งครับ จะได้ไปอยู่วัด ทำให้เด็กได้บุญ ทำให้เด็กรักในพระพุทธศาสนามากขึ้น ถ้ามีคนหันมาเข้าวัดกันเยอะมากขึ้น ศาสนาของไทยมันก็จะเจริญรุ่งเรืองครับ
วันนี้ที่หนูได้มาเห็นพระหนูรู้สึกดีใจและหนูรู้สึกว่าหนูได้ทำบุญค่ะ เพราะว่าหนูไม่เคยได้เห็นพระธุดงค์เยอะอย่างนี้มาก่อนค่ะ หนูได้โปรยดอกไม้ได้พูดคำว่าสาธุบ่อยๆค่ะ เป็นคำที่ แบบว่าให้เหมือนให้พรเราค่ะ แล้วหนูก็อยากให้ทุกคนทำความดีทำบุญเยอะๆค่ะ จะได้ล้างบาปที่ทุกคนเคยทำค่ะ
วันนี้ก็ได้มาร่วมกิจกรรมโปรยดอกไม้ให้พระนะคะ แล้วก็มีความปลาบปลื้มมากในการโปรยดอกไม้ครั้งนี้ร่วมกับเพื่อนๆนะคะ ทางโรงเรียนเราก็จัดนักเรียนนะคะมาประมาณ 60 คนนะคะ วันนี้ดิฉันก็มีความสุขแล้วก็รู้สึกดีใจประทับใจมากที่ได้มาร่วมกิจกรรมนี้ วันนี้ก็ได้อุทิศส่วนกุศลให้กับญาติมิตรทั้งหลาย แล้วก็ได้อุทิศส่วนกุศลให้ตัวเองด้วยค่ะ จะจดจำภาพพระที่ เดินเพื่อให้เรานะคะได้โปรยดอกไม้นะคะ แล้วก็วันนี้ก็ทำให้เรามีความสุขค่ะ แล้วก็เมื่อมองไปที่พื้นของพระที่ท่านเดินนะคะ ก็ จะรู้สึกว่าสดชื่นแล้วก็ดูเหลืองอร่ามนะคะ เหมือนแผ่นทองคำเลยค่ะ
วันนี้ก็ดีใจแล้วก็ประทับใจค่ะที่ได้มากราบพระค่ะ แล้วก็ในฐานะที่เป็นชาวพุทธนะคะ ก็รู้สึกประทับใจค่ะที่ยังมีพระหลายองค์หรือหลายองค์ที่อยู่กับเราชาวพุทธตลอดไปค่ะ ก็รู้สึกปลื้มนะคะ แล้วก็ดีใจด้วยแล้วที่อธิษฐานนะคะ ก็จะมี อยากให้ตัวเองเรียนเก่งๆค่ะ
ค่ะ หนูมาจากมหาสารคามนะคะ งานนี้เป็นงานยิ่งใหญ่มาก หนูหัวจะมาครั้งแรกเด้อค่ะ มีความสุข ความเจริญมาก เหมือนได้มาสวรรค์เด้อค่ะ พระธุดงค์เพิ่นก็เดินหลายหลาย มีความเลื่อมใสศรัทธาค่ะ เฮาเป็นชาวพุทธเด้อค่ะ เฮาก็ได้มาเห็นความ รู้สึกปลาบปลื้มใจเด้อค่ะ ที่ชาวพุทธได้ทำแบบจั่งซี้ มีความ เลื่อมใสศรัทธาดีมากเลยค่ะ หนูประทับใจที่พระธุดงค์เดินทางมาอย่างเหน็ดเหนื่อยอย่างบ่หยุดท้อค่ะ เดินไปตลอดเลยเด้อค่ะ นี่แหละค่ะที่หลวงพ่อตั้งชื่อให้อัศวินน้อยผู้พิทักษ์พระศาสนา แล้วดิฉันก็สิขออยู่คู่กับพระพุทธศาสนาไปจนทั่วโลกทั่วชีวิตจนหมดสิ้นลมหายใจกับทุกๆคนค่ะ
วันนี้ผมก็มาต้อนรับพระธุดงค์นะครับ ผมก็รู้สึกดีใจมาก ปีนี้ผมก็มาปีแรก ผมก็ไม่เคยเห็นพระธุดงค์ที่ไหนมากกว่านี้มาก่อน ผมรู้สึกภาคภูมิใจมาก ที่เกิดมาเป็นชาวพุทธ ผมดีใจมากๆ วันนี้ผมปลื้มใจมาก ปลื้มใจจนไม่รู้จะพูดยังไง ก็ใจเต้นแรงไปหมด รู้สึกมีความสุข ไม่เคย มีความสุข กว่านี้มาก่อน ปีวันนี้ผมมีความสุขมาก ที่มาต้อนรับพระธุดงค์ เห็นรถนำขบวนมาเลย ผมก็รู้สึกตื่นเต้น รู้สึกดีใจ ที่เห็นบ้านหลวงปู่ครั้งแรก ก็คิดถึงที่บ้านครับ อยากให้ที่บ้านมาได้สัมผัสได้มาเห็น ว่าเกิดเป็นชาวพุทธดีขนาดไหน แล้วมาต้อนรับพระธุดงค์ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่ง ใครที่อยาก ผมก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนลองมาสัมผัสลองมาดูนะครับ ว่าปลื้มขนาดไหน ว่ามันดีใจขนาดไหน ผมก็อยากจะบวชอย่างนี้บ้าง อยากจะมาเดินอย่างนี้บ้าง ในชีวิตของผม ผมก็อยากบอกเพื่อนๆทางบ้านนะครับ อยากให้ลองมาสัมผัส อยากให้ลองมาต้อนรับ ว่าดีขนาดไหนว่าปลื้มขนาดไหน ลองเสียสละเวลาส่วนตัว เพื่อมาต้อนรับพระธุดงค์กันนะครับ บุญนี้เป็นบุญที่ใหญ่จริงๆ ไม่มีอะไรจะเปรียบเทียบได้
คำพูดของเหล่าอัศวินน้อยผู้พิทักษ์พระพุทธศาสนาเหล่านี้ ถือเป็นหลักประกันค่ะว่า พระพุทธศาสนาจะมั่นคงและยั่งยืนอยู่ในประเทศไทยตราบนานเท่านาน